Holiday Japan.
日本の休日。
พาตะลุยญี่ปุ่นโดย องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น
เฮ้ยผลิต ฮะ เห็นฟาร์ม แวะฟาร์มไหม
ปั่นจักรยานมาเรื่อยๆครับ เราก็ขอแวะกันที่ชิมะฟาร์ม ซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีผักสดๆเพียบเลย สมกับที่ขึ้นชื่อว่าเกาะฮอกไกโดเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของชาวญี่ปุ่นจริงๆ ที่เมืองบีเอแห่งนี้นะครับ เป็นเมืองที่ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยประกอบอาชีพเกษตรกรรม และผลผลิตทางการเกษตรของที่นี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องความสดและก็อร่อย นอกจากนั้นเนี่ยแปลงผักต่างๆ ก็ปลูกเอาไว้อย่างสวยงาม เรียกได้ว่าผสมผสานระหว่างศิลปะและธรรมชาติเอาไว้อย่างลงตัวมากๆ
โอ้โห น้ำกระเซ็นเชียว
มันทะลักอ่ะ
พูดได้นะว่า หวาน
หวานมาก โอ้โหดูดิ
โอ้โห
ผักสดมากเลย
ผักอะไรมันจะดูใหญ่โตแล้วมันดูสดสีอ่ลางขนาดนี้
นี เริ่มหิวแล้วนะ
ฮะ
คือ ถ้าจะสดขนาดนี้ขอป้าเขากินได้ไหม โอเค รสชาติแบบหวานแล้วก็กรอบแบบ อร่อยมากเลยครับ
ก็คือผักสดมากนะครับผมว่าไร้สารพิษชัวร์ๆกินตอนนี้ที่เรามั่นใจในการกินได้แสดงว่าปลอดภัยแน่นอนครับ
นอกจากนี้นะฮะเราสองคนเนี่ยก็ได้มีโอกาสช่วยคุณป้าเขาเก็บผักกันด้วย แม้เราสองคนจะเป็นมือใหม่นะ แต่ก็มีคุณป้าเข้ามาช่วยสอนตลอดเลยครับ ที่สำคัญนะฮะคุณป้าเขาก็ใจดีใจดีครับ ให้ผักสดๆให้พวกเราเนี่ยมาเพียบเลยครับ
โอ
ดูนี่คือผักที่แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
้ โอ้คุณป้า
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้
จะดีอ่ะ
อาริกาโตโกไซมัส
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแต่ว่าขอต้นหอมเพิ่ม2ต้นได้ไหม
อ๋อ <laughs>
ที่จริงไม่เป็นไรหรอกก็เกรงใจจังเลยแต่ขอเพิ่ม2ต้นเท่านั้นเอง
อาริกาโตโกไซมัส
โอ้ป้าใจดีมากเลยอันนี้ก็โตก็เซมา
อาริกาโตโกไซมัส
ได้ผักสดๆกันมาเยอะขนาดนี้ เห็นทีเราคงต้องเอาไปทำเป็นเมนูอร่อยๆกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
ผลิต เรามาดูกันว่าที่นี่นะ
อ่าฮะ
เขาจะสามารถนำผักที่เราไปได้จากคุณป้ามาเนี่ยทำเป็นอาหารให้พวกเราได้หรือเปล่า
งั้นไปถามเขาดีกว่าว่าเขาช่วยเราได้หรือเปล่า
ต้องไปขอร้องแล้วครับสวัสดีครับ こんにちは
สวัสดีครับ こんにちはよろしくお願いします
แปลว่าเรามีผักนี่นะครับจะสามารถทำอะไรกับผักนี้ได้บ้าง
ช่วยรบกวนด้วยนะครับ
และนี่ก็คือร้านมูคาเฟ่ครับ ร้านที่จะช่วยนำผักสดๆของเราเนี่ยไปทำเป็นเมนูสุดอร่อยให้เราสองคนได้ชิมกัน
มาเร็วครับ
โอ้
ありがとうございます
ย ありがとうございます
นี
อื่ ม
สลัดชามโตของเรา
และที่นี่ก็มีน้ำสลัดสูตรพิเศษไว้ให้เราได้ทานกับผักสดๆกันหลายสูตรเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำสลัดสไตล์ญี่ปุ่น สไตล์ฝรั่งเศส และที่สำคัญน้ำสลัดข้าวโพด ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของชาว BA ครับ
อร่อยมากเลยอะแบบ เฮ้ยคือแบบรสชาติของน้ำสลัดกับผักที่เราเก็บมาเองนี่มันแบบโอ้โหเข้ากันได้ดีมากแล้วก็แบบผักสด
ของเด็ดของ BA นะฮะน้ำสลัดข้าวโพดรสจะออกข้าวโพดชัดเจนปุ้งหอมข้าวโพดอยู่ในปากอะแต่ไม่ได้ไปตีกับผักรสชาติอื่นนะอย่างมะเขือเทศอะพอกินเข้าไปกับข้าวโพดเนี่ยก็ออกมะเขือเทศอยู่ดีนะแต่ถ้าเป็นผักอย่างเงี้ยฮะที่อาจจะแบบ ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่เนี่ยพอไปกินกับข้าวโพดเนี่ยจะออกรสข้าวโพดแบบเต็มคำมาก
อิ่มท้องกันแล้ว เราก็ไปอิ่มตากับวิวสวยๆของเมือง BA กันต่อดีกว่า กับต้นไม้ชื่อดังของเมือง BA Ken and Mary ครับ
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของเมือง BA เลยเพราะว่าแลนด์มาร์คนี้นะฮะเป็นจุดที่ทำให้ทางญี่ปุ่นนะฮะรู้จักเมือง BA นะครับ
อ่าฮะ
ต้นไม้นี้ครับมีชื่อว่า Ken and Mary นั่นเองที่เป็นที่รู้จักก็เพราะว่าเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาหลายต่อหลายเรื่องมากทำให้นักท่องเที่ยวที่มานะฮะก็มาเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันครับ
ใช่
และตอนนี้เราก็หลงรักไปเต็มเปาแล้วนะสำหรับเมือง BA นะครับเพราะว่าสวยงามแล้วก็บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากจริงนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วครับไปอีกหนึ่งเมืองซึ่งไม่ไกลจากเมือง BA เท่าไหร่นะฮะชื่อว่าเมืองฟูราโน่นั่นเองจะเป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจก็ตามพวกเรามาแล้วกันเป๊กและเป๊กครับ
Holiday Japan.
日本の休日。